บ่อยครั้งมากเลยนะครับที่ผมเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว นะครับเพราะว่าการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับท้าทายตัวเองว่า ถ้าเราไปสถานที่นั้นเนี่ยเราจะเข้าถึงสถานที่นั้นได้มากน้อยเพียงใดทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้เดินทางนะครับแล้วก็เดินทางตามไปที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจนะที่เห็นว่าสถานที่นั้นๆเนี่ยเตรียมทางลาดมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ แต่พอเข้าใช้งานจริงๆนะครับ ห้องน้ำยังมีธรณีประตูที่สูงอยู่ เรามีทางลาดแต่เป็นทางลาดที่ชันมากสูงจนเกินไปคนพิการที่เดินทางไปเองหรือว่าตัวผมเองเนี่ยใช้งานไม่ได้ด้วยตัวของผมเองผมยังเป็นภาระให้กับคนอื่น
สถานที่บางอย่าง เช่นพิพิธภัณฑ์ เชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม การวาดรูป การดูภาพต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเข้าไม่ถึง เวลาเราไปเราก็จะต้องถามคนรอบข้าง ซึ่งบางทีเขาก็ไม่สามารถถ่ายทอดให้เราฟังได้เข้าใจ เพราะว่าเขาก็เพิ่งมาเที่ยวรอบแรกเหมือนเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นรู้สึกว่าเออเราเบื่อ เพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์ร่วม ไม่ได้เข้าใจในบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างการท่องเที่ยว
ไม่อยากเห็นครับว่าคนพิการเนี่ยน่าสงสารเนื่องจากว่าเขาเข้าสู่สถานที่ไม่ได้มันก็เลยเป็นว่าคนพิการเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง แต่สถานที่ที่พิการเนี่ยมันมีอยู่จริง ซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมากเนื่องจากว่าเราสร้างด้วยความเข้าใจของคนในสถานที่นั้นๆดังนั้นเราจึงได้ยินคำว่าคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มีส่วนคิดในการ implement ขึ้นมาจริงๆ
UNDP Accelerator Lab ก็มาขับเคลื่อนร่วมกับภาคีนะคะในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชนเพื่อคนทั้งมวลนะคะ ในส่วนของกระบวนการการทำงานนะคะ เราก็อย่างแรกเลยชวนชุมชนมาทำความเข้าใจนะคะว่าการดูแลนักท่องเที่ยวที่มีความพิการเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างศักยภาพนะคะ แต่เท่านั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอในขั้นต่อมาเนี่ยเราเลยชวนคนพิการมาร่วมกันออกแบบเลยว่าเอ๊ะในชุมชนเนี่ยเขามีปัญหามี pain point อะไรอยู่ในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม รวมถึงกลุ่มคนพิการ แล้วก็มาระบุปัญหาด้วยกันมาช่วยกันคิดดีไซน์ solution ในการแก้ไข
สำหรับตอนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการทำทางลาดที่ต้องได้มาตรฐานอย่างเช่นหนึ่งต่อสิบสองคืออะไรนะครับความกว้างของประตูต้องเป็นยังไงนะครับการสร้าง slope สำหรับการเข้าสู่ห้องน้ำต้องเป็นยังไงให้ได้มาตรฐานเนี่ยต้องทำยังไงนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการออกเข้าสู่สังคมและเป็นส่วนหนึ่งในการตระหนักรู้ให้กับชุมชนและคนในพื้นที่ว่ามันควรจะเป็นยังไงสถานที่ควรจะเอื้อต่อคนพิการในรูปแบบไหนตามหลักมาตรฐานทำไว้แล้วคนพิการสามารถใช้งานได้จริงมีอิสระในการเดินทางเข้าสู่สถานที่นั้นได้อย่างเท่าเทียมกับคนอื่น
ซึ่งตอนแรกคนในชุมชนก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นเราจะทำได้ไหม สิ่งนี้เราจะทำได้ไหม แต่การที่เราได้เอาตัวตัวเองไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ พยายามอธิบายว่าเราต้องการวิธีการอธิบายที่แตกต่างออกไปยังไง ก็ทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้ แล้วก็เห็นการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการในการนำกิจกรรมของคนในชุมชนที่ทำให้เราสามารถเข้าร่วมได้ และเราก็สามารถ enjoy กับมันได้ เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวทั่วไป คนนักท่องเที่ยวทั่วไปทำกิจกรรมอะไร เราก็สามารถลงมือทำสิ่งนั้นได้ เราสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆได้
เท่าที่เราเจอปัญหามากที่สุดนะครับจากการรับฟังเพื่อนๆเนี่ย ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเลยคือข้อมูลไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องแล้วก็ไม่ค่อย ทันสมัย อันนี้ข้อแรกข้อที่สองครับการตื่นรู้และความเข้าใจของผู้ให้บริการฉันอยากทำทางลาดแต่ฉันไม่รู้เรื่ององศาหรอกว่ามันต้องกี่องศาตรงนี้สำคัญคือคุณทำแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นหน่วยงานแต่ละหน่วยงานมีความจำเป็นครับว่าถ้าท่านต้องทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษท่านต้องเข้าใจผู้ที่ท่านจะทำงานด้วย
ผมชอบคำว่าเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนนะครับ การที่เราทำทางลาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำพิเศษให้กับคนพิการเท่านั้น ทุกคนทุกคนก็สามารถเดินทางนี้ได้นี่คือทางของทุกคน
ชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยและชุมชนเมืองโบราณทวารวดีอู่ทองครับที่สุพรรณบุรี ปีนี้ขับเคลื่อนเป็นต้นแบบ สอง พื้นที่ครับเพื่อให้เห็นศักยภาพว่าเราจะขยายผลองค์ความรู้ในปีนี้ในพื้นที่ที่ทุกคนอยากจะเข้าถึงและอยากทำการท่องเที่ยวให้ทุกคนเข้าถึงได้ครับอันนี้คือเป็นแนวทางที่เราขับเคลื่อน มันเป็นหมุดเล็กๆสำคัญหมุดหนึ่งที่พยายามกระจายหรือกระเพื่อมเรื่องแนวคิดแบบนี้ให้กับอีกหลายหลายชุมชน อีกหลาย ๆ พื้นที่นำไปต่อยอดได้ครับ
ทีมงาน Nutty Adventure ได้มีโอกาสทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยนะครับมาราวๆเจ็ดปีแล้ว ในในในกระแสโลกโดยเฉพาะหลังจากช่วงหลังโควิดมาเนี่ยนะครับทุกประเทศมันมีการแข่งขันกันเรื่องการท่องเที่ยวอย่างสูงมากประชากรโลกณปัจจุบันนี้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่มีอายุเกิน หกสิบ อีกเจ็ดปีข้างหน้ามีตัวเลขจากงานวิจัยบอกว่าตัวเลขจะขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ของประชากรโลก
จะทำยังไงให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเป็นกลไกในการขับเคลื่อนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล จะทำยังไงให้ผลประโยชน์ของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ตกอยู่ในมือภาคธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเดียว แต่สามารถไปถึงชุมชน จะทำยังไงให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการหรือกลุ่มเปราะบางต่างๆ ที่อยากจะมามีประสบการณ์การท่องเที่ยวเมืองไทย
ดังนั้นการออกแบบอารยสถาปัตย์ที่เรียกว่า Universal Design เนี่ยก็อยากให้เป็นเนื้อเดียวกันกับสถานที่ เราไม่อยากรู้สึกว่าทางเนี้ยสร้างไว้สำหรับคนพิการ แต่ทางเนี้ยสร้างไว้สำหรับคนทุกคนที่สามารถเดินทางด้วยกันได้ ที่สามารถใช้ทรัพยากรด้วยกันได้ สิ่งที่ดีใจมากนะครับ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนี้และเป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้งาน แล้วก็ผู้เริ่มต้นที่มีส่วนร่วมในการออกแบบ แล้วก็ให้คำแนะนำกับโครงการแล้วก็คนในชุมชนนะครับ ก็คือว่าผลลัพธ์สุดท้ายคนพิการนะครับที่เราเชิญมาร่วมทดสอบเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง เห็นรอยยิ้มนะครับของคนพิการที่บอกว่านี่คือสถานที่ที่ทุกคนใช้งานได้จริงนะครับนั่นคือรอยยิ้มที่สวยงามมากจากสิ่งที่เราได้รับ และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนในชุมชนพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน และก็พร้อมที่จะพัฒนาแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของตัวเอง ให้เอื้อต่อทุกคนทั้งมวลในประเทศของเรา
คนตาบอดเหมือนคนทั่วๆไปค่ะ ถ้าที่ไหนไปได้แล้วเขาสามารถเที่ยวเรียนรู้ได้เช่นเดียวคนทั่วไป ก็จะอยากไปในที่ที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงชุมชน เชิงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ล้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเรียนรู้ อยากได้ประสบการณ์เช่นเดียวกัน และคิดว่าถ้าสถานที่เหล่านี้เข้าถึง และเอื้อให้คนตาบอดสามารถไปได้ ขิมก็อยากไป
แล้วก็จะได้เห็นทุกคนว่าการท่องเที่ยวสำหรับคนทั้งมวลเนี่ยคือหลักการที่ประเทศเราได้สร้างขึ้นมา เพื่อเอื้อต่อการท่องเที่ยวของทุกคนทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ และได้เป็นต้นแบบต่อไปนะครับในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว ทุกที่ทุกแห่งในประเทศไทยต่อไป